สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซเบียอีกเช่นเดิมครับ Isuzu คลอง10ธัญบุรีครับ เดี๋ยววันนี้เซเบียจะพามาชมรถสวยๆอีกแล้วนะครับ จะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเซเบียจะพาไปรับชมด้านหลังคันนี้กันได้เลยครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับที่เซเบียกำลังพามารับชมนะครับ ก็จะเป็นรุ่น CAB4 Highlander 3.0 เกรด Z นะครับ V-Cross เนาะเป็น ขับเคลื่อน 4 ล้อในตัวเกรดเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเซเบียจะพาไปรับชมด้านหน้ากันได้เลยนะครับ ว่าความสวยงามจะเป็นแบบไหนนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นกระจังหน้านะครับ เหมือนตัว Z เลยนะครับ กระจังหน้าสีเงานะครับ ตัดมีเขี้ยวนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกนะครับ เป็น LED มาให้นะครับ เหมือนในตัวเกรด Z เลยนะครับ สำหรับล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับ ลูกค้า มีสัญลักษณ์โลโก้ V-Cross นะครับ ก็จะบ่งบอกว่าเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ สามารถปรับไฟฟ้าแล้วก็พับได้นะครับ เดี๋ยวเซเบพาไปชมด้านหลังกันบ้างครับ สำหรับด้านหลังนะครับ เราก็จะมีตัวโลโก้ 4x4 Diff Lock นะครับ ก็จะอยู่ในระบบขับเคลื่อน 4 ล้อในรุ่น V-Cross เอานั่นเองนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ก็เป็นไฟท้ายแบบโปรเจคเตอร์แล้วเหมือนกันนะครับ เป็น LED นะมี ไฟถอยนะครับ แล้วก็ มีกล้องมองถอยนะครับที่จับโครเมียมเนาะ แล้วก็แถมตัวระบบล็อกฝาท้ายด้วยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมด้านในกันบ้างนะครับ ว่าความสวยงามในตัวของระบบขับเคลื่อน4ล้อเกรด Z ตัวเริ่มต้น มีความสวยงามยังไงบ้างนะครับ ด้านในครับต้องบอกก่อนเลยว่าทุกอย่างนะครับ เหมือนในตัวของเกรด Z ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าเพิ่มระบบตัว 4 wheel ขึ้นมานั่นเองนะครับ คือปุ่มนี้นะครับ สามารถปรับได้ นะครับ 2 HCL นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ถุงลมนิรภัยมีให้คู่หน้านะครับ ทั้ง 2 จุดเหมือนกันนะครับ เป็นเบาะของเทคโนโลยี Coolmax นะครับ แบบนี้เลยสวยงามนะครับ ก็เหมาะสำหรับการใช้งานขึ้นเขาลงเขานะครับ หรือว่าลุยป่าเดินทางไกลนะครับ ไม่ต้องกลัวติดหล่มตัวนี้เรามีระบบความปลอดภัยมาให้ครบนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ หุ้มหนังมีปรับ ตัวสวิตช์ cruise control ได้ แล้วก็ปรับมัลติมีเดียก็คือปรับโหมดวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะครับ ทั้ง 2 ระบบเลย ตัวนี้เราแถมตัวกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามเซลเบียร์ได้เลยนะครับ ส่วนไฟนะครับ กระจกเราสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ มีให้แล้วก็ตัวพับไฟฟ้านะครับ มีปรับระดับไฟสูงต่ำ นะครับ3ระดับสำหรับเผื่อบรรทุกของเยอะเวลาเปิดไฟกลางคืนนะครับ มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเรามีให้นะครับ ส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับก็จะมาพร้อมกับ มีแอร์หลังให้นะครับ มีตัวชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ เบาะสามารถพับได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพับลงแล้วก็พับขึ้น มีให้ในตระกูลเกรด Z เลยนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ลูกค้าจะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกับเซลเบียร์ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0898979862 นะครับ ทักมาคุยกันได้ หรือว่าอยากให้เซลเบียร์รีวิวรุ่นไหนอะไรยังไง ก็สามารถ คอมเมนต์ inbox มาได้นะครับ เดี๋ยวเซเบียจะมารีวิวให้ทุกรุ่นเลยที่ลูกค้าสนใจนะครับ สำหรับรถรุ่น V-Cross ของเรานะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นเลย มีในตัวของเกรด Z นะครับ แล้วก็ ZP แล้วก็เป็นตัว M นะครับ เป็นตัวท็อปสุด ราคาอยู่ที่ 1,217,000 บาทนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ที่เซเวียพามารับชมอยู่นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,400,000 บาทนะครับ ในรุ่นของ V-Cross ของเรานั่นเองนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถ ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงสำหรับเซเบียนะครับ แฟนเพจ เซเบียก็อีซูซุคลอง 10 ปทุมธานีเซลเบียนะครับ ช่องทางเพจ ส่วนช่องทาง YouTube ครับ ลูกค้าพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า Isuzu Sale Beer นะครับ ก็จะขึ้น ใน YouTube เลยสามารถเข้าไปกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เซลเบียด้วยแล้วกันครับ แล้วก็ช่องทาง TikTok ครับลูกค้าพิมพ์คำว่าเบียร์กระบะซิ่งครับ ก็จะขึ้นหน้าฟีดเลยเหมือนกันเซเบียรีวิวรถทุกๆรุ่นเลยสามารถเข้าไปดูเข้าไปกดเข้าไปคอมเมนต์กันได้นะครับเซเบียจะไล่ตอบทุกเคสทุกเคสที่ลูกค้า เม้นต์กันมานะครับ ความสวยงามก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้แล้วกันครับ สำหรับนี้ก็เซเบียก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับ